ถ้าพูดถึงอาหารใต้ขึ้นมาแล้วล่ะก็ หลายคนคงต้องนึกถึงอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน หรือไม่ก็เป็นอาหารที่มีส่วนประกอบของเครื่องเทศแรงๆอยู่เป็นแน่ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารที่มีรสเครื่องเทศที่ถือเป็นเสน่ห์และเป็นซิกเนเจอร์ของอาหารใต้ ใช่ครับ เราจะพูดถึงอาหารขึ้นชื่อของชาวมุสลิม หลายคนก็น่าจะคุ้นเคยกับอาหารจานนี้เป็นอย่างดี นั่นก็คือข้าวหมกไก่ ซึ่งต้นกำเนิดของเจ้าข้าวหมกไก่นี้นะครับ มาจากประเทศอินเดีย ที่เขาได้รับวัฒนธรรมการปรุงข้าวหมกมาจากเปอร์เซียอีกที จนมาเป็นบริยานี หรือข้าวหมกที่เรารู้จักกัน โดยข้าวหมกเนี่ยนะครับ ได้เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยยังเป็นสยามประเทศ เมื่อตอนที่ชาวอินเดียและชาวเปอร์เซียได้เข้ามาค้าขายติดต่อกับประเทศไทย ก็ได้นำเจ้าข้าวหมกเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ด้วยครับ ซึ่งสมัยก่อนนู้นนะครับ เมนูนี้จะเรียกว่าข้าวบุหรี่ ซึ่งก็เพี้ยนมาจากบริยานี หรือบุริยานี เรียกกันไปเรียกกันมาตามสไตล์คนไทยก็กร่อนคำหรือเพี้ยนคำกลายเป็นข้าวบุหรี่ซะอย่างนั้นนะครับ และเมนูนี้ก็เป็นที่นิยมมาตั้งแต่ครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเมนูนี้ได้เคยปรากฏอยู่ในกาพย์เห่ชมเรื่องคาวหวานของรัชกาลที่2ซึ่งทรงกล่าวถึงข้าวบุหรี่ไว้ว่า ข้าวหุงปรุงอย่างเทศรสพิเศษใส่ลูกเอ็น ใครหุงปรุงไม่เป็นเช่นเชิงมิตรประดิษฐ์ธรรม ได้ยินแล้วงงและอาจจะสงสัยนะครับ ว่าไอ้เจ้าลูกเอ็นนี่คืออะไร ลูกเอ็นเนี่ยนะครับเขาก็หมายถึงลูกห่าน หรือคนไทยมุสลิมเชื้อสายเปอร์เซียเรียกว่าลูกเฮนเป็นลูกกระวานเทศ เครื่องเทศชนิดหนึ่งที่ใช้หุงกับข้าว ให้มีกลิ่นหอมชวนกินครับ ซึ่งข้าวบุหรี่ตามสูตรตำรับต้นเครื่องนี่นะครับ เขาจะมีรสชาติต่างจากข้าวหมกไก่ในปัจจุบันนะครับ เพราะปัจจุบันในบางร้านบางครัวก็เน้นเอาง่ายนะครับ ด้วยการหุงข้าวกับปรุงไก่คนละหม้อ แล้วนำมาเสิร์ฟในจานเดียวกัน ด้วยการตักข้าวใส่จานแล้วโปะด้วยไก่ จนความเป็นข้าวหมกแบบแท้ๆแบบโบราณดั้งเดิมเนี่ยแทบจะหายไปจนหมดแล้วล่ะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าจะเอาตามแบบ OG Original เนี่ยนะครับ เขาจะอบข้าวกับไก่ที่เคี่ยวสุกมาแล้วนะครับ สุกแบบจนนุ่มค่อยๆอบอย่างช้าๆนะครับ ซึ่งการทำเนี่ยนะครับ เนื้อไก่จะเป็นส่วนน่องหรือส่วนสะโพกก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาหมักกับเครื่องเทศที่เตรียมไว้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือผงกรุมา เจ้าผงนี้นะครับ จะให้ความหอมที่เฉพาะตัว แล้วก็มีเคล็ดลับเพิ่มความนุ่มด้วยนะครับ ก็คือการใส่โยเกิร์ต หรือนมสดผสมมะนาว หมักทิ้งไว้ 1 คืนครับ จากนั้นนะครับนำไก่มาผัดพร้อมกับเครื่องเทศ อบเชย ลูกกระวาน ผัดพอให้ผิวนอกเกรียมเหลืองน่าทานนะครับ แล้วตบด้วยเนยและน้ำหมักไก่ รีไฟอ่อนๆ แล้วปิดฝาอบทิ้งไว้ครับ จากนั้นเราก็นำข้าวลวกสุกที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปในกระทะที่อบไก่ เกลี่ยข้าวให้เสมอกันให้ท่วมไก่นะครับ ปิดฝาทิ้งไว้เพียง10 นาที จนข้าวสุกหอมขึ้นหม้อดีครับ โดยวิธีการทั้งหมดที่ผ่านมาเราก็จะได้ข้าวสีเหลืองที่หอมกลุ่นไปด้วยเครื่องเทศ ทานคู่กับไก่เนื้อนุ่ม โรยหน้าด้วยหอมเจียว พอได้ราดด้วยน้ำจิ้มรสเปรี้ยวหวานอันแสนจะกลมกล่อมแล้วเนี่ย ถึงกับบอกได้เลยว่าเป็นอาหารที่ให้ความอร่อย ได้เข้ากันอย่างลงตัวที่สุดครับ